ครับ ชาวินครับ นาฬิกาอยู่ไหนลูก นาฬิกา นู่น มองนาฬิกาด้วยนะ ไหนนาฬิกาอยู่ไหน ไหนชาวินครับ นาฬิกาอยู่ไหนครับ เขามองนาฬิกาด้วย เออ ค่ะ พูดสิลูก นาฬิกา นาฬิกา กา เก่งมาก นาฬิกา กา นาฬิกา พูดสิลูก นาฬิกา เก่ง กา นาฬิกา นาฬิกา พูดสิครับ กา นาฬิกา <laughs> อันไหนพัดลมอยู่ไหน พัดลม ไหนพัดลม ไหนพัดลม นี่พัดลม พัดลมครับ เห็นไหม ชาวินเห็นพัดลมไหม พูดสิ พัดลม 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 พูดสิลูก ครับ พัดลม พัดลม พูดสิครับ พัดลม ชาวินพูดลูก พัดลม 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 ลม เก่งมาก พูดสิครับ พัดลม พัดลม ลม พัดลม พัดลม <laughs> พัดลม ลม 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 <laughs>